มาส่งค่าลิไทยเอาค่ะ တွၼ်ႈ 99 ในค่ะเนาะ พี่น้องค่ะอย่าไปลืมกดไลค์กดแชร์และอย่าไปลืมมาคอมเมนต์ว่าใครเห็นตอนเหม่อในค่ะเนาะ ตาสีถือปูทะเลแวะไปหาอา ไปขอใบโหระพา และมะเขือมาทำยาอำใจเนาะมาทำยำปูทะเล ตาสีเจออาเมาสุรา อาเอะอะ แกโซเซไปมาและงัวเงีย ตาสีโมโหอา ตาสีตีขาอาเพียเพีย และเอากะลาเคาะหัวอาผัวผัวนะคะเนาะ ตาสีถือตาสีถือปูทะเลนะคะเนาะตาสีเนี่ยบอกว่าเป็นปอเทาสีในมันเย็บปูทะเลแล้วก็มันเย็บปูปังไหลแล้วก็มาแว่แวะไปหาอากะแวะอานะคะเนาะกะแวะอาผมจึงว่าอาเป็นเป้าใต้เขาก็ห้องอานะครับค่ะเนาะไปขอกะย้อนหยังไปขอใบโหระพาใบโหระพาในเป็นไว้มันจึงอิงคิมลำเฮาเนี่ยจองพี่น้องเขารู้จักอิมคิมค่ะพระอิมคิมสีลำนั่นเหมือนนั้นน่ะจองใจอันเลียวได้แต้มฮู้ค่ะนะเขาได้ห้องว่าใบโหระพานะคะเนาะและมะเขือยกอมะเขือเฮเนี่ยว่ามาทำยำปูทะเลเตมาเฮ็ดอ่าปูทะเลโกปูทะเลสะนะคะเนาะยำในปองว่าสะค่ะเนาะโกมนั่นก็สะนะคะเนาะตาสีเจออาเมาสุราปะทับสีในมือหันเสืออาเมาสุราเนี่ยมันเมาเหล้าเนี่ยค่ะว่า อาเออะก็เป็นอานั่นมอเมสุกซักเนี่ยค่ะว่าเนาะแกโซเซไปมาเนี่ยค่ะว่ามันทรายนั่นเนี่ยค่ะแกเนี่ยบอกว่ามันทรายมันเนี่ยก็ว่าว่าอะไรมันทรายเนี่ยก็ว่าอะไรมันเป็นเฮกต่างค่ะนะมันโซเอ่อแกโซเซไปมาเนี่ยค่ะมันเอ่อแต่เรียกว่าเออมันก็กว่ามามาวุดซึ่งวุดสร้างนั่นขนาดเนาะวุดซึ่งกว่าวุดซึ่งมาจังไหนค่ะกวนไปกวนเมาในหุ่มใจค่ะป้องไปตั้งนั้นมันมันกว่าซื่อๆค่ะแล้วเนาะและงัวเงียเนี่ยป่องว่ามันมอแม่มันหาเริงหาเล่ามันหาตั้งพิษจังไหนค่ะตาสีโมโหอาในปะเทาสีในเจอลำห้างอาในค่ะว่าโมโหในเจอลำค่ะนะตาสีตีขาอาเพียเพียปะเทาสีในตีขาเนี่ยปว่าป้อขาแหมขาค่ะเนาะแหมปันขาอาในมอเพียเพียในบาเสียงและเอากะลาเคาะหัวอาผัวผัวเย่าก็เอากะลา เอากาลากาลาในเป็นก๊อกค่ะเอาก๊อกหมักเป้าก๊อกสังนั่นน่ะเนาะแล้วเป็นก๊อกหมักเป้าขนาดก้นมันกูเป้าเนี่ยเอาก๊อกนั่นต่อยมันโหเสียงมาผัวผัวในค่ะว่าเนาะเคาะในบอกว่าต่อยมันตอกมันต่อยมันนั่นค่ะเนาะเอาค่ะในแต่ก็ลิไทยเอาค่ะ ตอน เก้าสิบเก้าค่ะเนาะเพราะว่าเคยเห็นตอนเมื่อแทงไหนก็อย่าไปลืมกดไลค์กดแชร์เลยอย่าไปลืมปันคอมเมนต์มาว่าเคยเห็นแทงเมื่อในค่ะเนาะ